สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่อง หรือร้านนาราของสะสมนะคะ วันนี้นาจะมารีวิวท่านพระคลังนะคะ หรือพระคลังในมหาสมบัติ ก่อนที่จะมาชมรายละเอียดของพระคลังมารู้จักร้านนารากันก่อนนะคะ ร้านนาราไม่มีหน้าร้านขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ปีนี้ขายมาปีที่ห้าแล้ว จดทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์ วิธีสั่งซื้อคือโอนเงินเข้ามาทางร้านจะส่งให้ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็สโลแกนร้านโอนไวส่งไวไม่ลีลา อยากได้ของไวก็โอนไวนะคะ อันนี้ทางร้านเรามาคุยถึงเรื่องพระท่านพระคลังนะคะ พระคลังประวัติพระคลังเนี่ยขออนุญาตแบบเล่าแบบย่อๆเนาะฉบับเต็มชมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ลงมาให้ครบแล้ว ฉบับย่อคือพระคลังเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ และกรมธนารักษ์กระทรวงสังกัดกระทรวงการคลังก็ได้บูชาท่านพระคลังเช่นกันนะคะ โดยชาวกระทรวงโดยชาวกรมธนารักษ์เนี่ยจะเรียกว่าเจ้าพ่อคลังนะคะ ทุกปีจะมีการถวายเครื่องสังเวยนะคะอาหารหวานข้าวแด่ท่านพระคลัง จะเรียกพิธีนี้ว่าพิธีไหว้เจ้าพ่อคลังนะคะ อันนี้ทำไมเราต้องบูชาพระคลังบูชาบูชาพระคลัง ท่านพระคลังเนี่ยจะเป็น เทวดาท่านเป็นเทวดานะคะ เป็นเทพนะคะ การบูชาท่านคือเปิดขุมทรัพย์ด้านการเงิน เสริมดวงการเงินมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน รักษาทรัพย์พิทักษ์ทรัพย์ให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปที่สำคัญ เสริมสิริแก่ เสริมสิริมงคลนะคะ แก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ โดยท่านพระคลังนะคะ ท่านมีเอกลักษณ์นะคะ ก็คือ พระหัตถ์นะคะ ด้านขวาท่านจะถือพระขรรค์นะคะ อีกด้านหนึ่งพระหัตถ์จะถือดอกบัวนะคะ ประทับบนฐานดอกบัว ท่านจะงามสง่านะคะ นี่คือ ท่านพระคลังหรือพระคลังในมหาสมบัตินะคะ ทีนี้ทางร้านมีท่านพระคลังให้บูชาแบบไหนบ้างนะคะ เรามาชมรายละเอียดกัน ที่เห็นอยู่เป็นกล่องๆแบบนี้นะคะ เป็นขนาดห้อยคอ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ความสูงวัดจากฐานถึง ชฎานะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็ฐานอยู่ที่หนึ่งเซนค่ะ มีให้บูชาทั้งหมดสามเนื้อนะคะ เนื้อที่นาถืออยู่นี้คือเนื้อ มหาชนวนชุบทองนะคะ จะสวยงาม จะเป็นงานสามมิตินะคะ งานค่อนข้างละเอียดปราณีตสวยงามนะคะ ถัดมาที่นาถือนะคะ เป็นเนื้อชนวนรวมแร่ผิวรุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นรุ้งประกายเงิน ก็จะมีชนวนรวมแร่ผิวรุ้งประกายทอง เออประกายแดง อันนี้จะออกแดงนะคะ องค์ท่านจะออกสีแดง อันนี้จะออกสีเงินนะคะ ขนาดเท่ากันหมดนะคะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นขนาดห้อยคอที่ถือว่าเล็กนะคะ แล้วก็เป็นงานหล่อสามมิติลอยองค์สวยงามมาก วิธีพิธีปลุกเสกนะคะ ปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เป็นฤกษ์มหามงคลเสาห้านะคะ โดยหลวงปู่ทวนเจ้าอาวาสวัดประคองมหามเท่า ท่านเป็นทายาทสายตรงหลวงปู่สำราญและหลวงปู่สุขวัดประคองมหามเท่าเป็นผู้ปลุกเสกให้นะคะ อยู่จังหวัดชัยนาท อันนี้คือพิธีเข้มขลังมวลสารก็เข้มขลังเช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นห้อยคอจะเรียกโคตรชื่อรุ่นโคตรเศรษฐีสอง ถ้าเป็นแบบตั้งโต๊ะบูชานะคะ จะเป็นรุ่นโคตรเศรษฐีสี่ค่ะ สร้างมารุ่นที่สี่แล้วนะคะ อันนี้รุ่นเนื้อชนวนมวลสารเหมือนกันคือจะมีชนวนแร่โคตรเศรษฐีผสมอยู่นะคะ แล้วก็รายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยสามารถอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราหก ดอท คอม คราวนี้เรามาชมแบบ ลอยเอ่อไปชมแบบตั้งโต๊ะบูชากันนะคะ ตั้งโต๊ะบูชาจะมีให้บูชานะคะอยู่สองแบบนะคะ แบบนี้จะแบบแรกที่ถือนะคะ เป็นเนื้อชนวนนะคะ ชุบสามกษัตริย์ หรือชุบ สามเค นะคะ ทองเงินนาค สวยงามนะคะอ๋อลืมบอกว่าใต้ฐานนะคะ จะมีหมายเลขกำกับนะคะ แล้วก็มียันให้ทุกมีหมายเลขกำกับทุกองค์นะคะ นี่นะคะ อันนี้เช่นที่น่าถือส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนชุบทองค่ะ สีทองก็สีแห่งความรุ่งเรืองนะคะ เรืองอาราม สวยงามมาก แล้วก็ใต้ฐานจะมีหมายเลขกำกับทุกองค์เช่นกันนะคะ แล้วก็ลืมแจ้งนะคะ ถ้าเป็นพระคลังแบบห้อยคอนะคะ ก็จะมีหมายเลขกำกับชัดเจน ก็จะเขียนว่ารุ่นสองนะคะ แล้วก็มีหมายเลขกำกับที่ฐานทุกองค์เช่นกันค่ะ แล้วก็รบกวนร้านนารานะคะ ออกใบบัตรรับประกันพระแท้นะคะ หน้าตาบัตรรับประกันพระแท้แบบนี้นะคะ ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวน ไม่ใช่พระแท้แค่ปากเปล่าค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดกดติดตาม Subscribe ร้านนาราพระเครื่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อติดตามรีวิวในคลิปถัดไปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ทราบข่าวสารก่อนใครนะคะ วันนี้นาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ